ผัดเบบี้มันฝรั่งจ้ะ ตั้งกระทะให้ร้อนจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่เบบี้มันฝรั่งลงไปจ้ะ หัวใหญ่ต้มก่อนก็ได้จ้ะ เดี๋ยวมันจะสุกไม่พร้อมกันเนาะจ้ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ ผัดมาพอผิวมันฝรั่งเหี่ยวๆเราก็ใส่หัวหอมใส่เบคอนไปจ้ะ ผิวเหี่ยวๆแสดงว่าสุก แล้วก็ผัดพอเบคอนกับหอมสุกก็ใช้ได้จ้ะ ใส่ตามใจชอบเลยจ้ะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะจ้ะเนาะ ผัดไปพอหอมหัวใหญ่เราสุกหอม แล้วก็เบคอนก็แห้งสักหน่อยจ้ะ หอมๆเนาะจ้ะเนาะ หอมเบคอนจ้ะเนี่ย แล้วก็พอจ้ะ เอาไปกินกับปลาจ้ะ ที่เยอรมันจะมีปลาแบบนี้แบบดองน้ำมันหรือว่าดองพวกผักเนาะจ้ะเนาะ พวกผักชี พวกผักชีลาว ส่วนมากเขาจะดองผักชีลาวกระเทียมอะไรพวกนี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แล้วก็หั่นหอมโรยปลาสักหน่อยจ้ะ นี่ จะอร่อยเนาะจ้ะเนาะ มันฝรั่งก็กินกับมายองเนส กับซอสมะเขือเทศจ้ะ นี่ เสร็จแล้ว ลองทำดูจ้ะ ไม่จัดจานให้ดูด้วยจ้ะ <laughs> พาดูผัดมันฝรั่งเฉยๆเนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณจ้ะ ที่รับชม